สวัสดีครับผม มาเปลี่ยนแบตเตอรี่กันนะครับผมแบตเตอรี่สำหรับสว่านแผ่นชาร์จ มัน พังนะครับผมคือ ดีตัวนี้นะครับผมตัวเล็กๆไม่สามารถเปลี่ยนได้แต่สั่งบอร์ดไปแล้วยังไม่มานะครับผม แต่ลูกค้าต้องการอยากจะใช้เร็วนะครับผม เลยจะมาเอาแบตของ ตัวล้างรถนะครับผมปั๊มล้างรถ ก็ ไฟเท่ากันนะครับผมใช้ไฟเท่ากัน สิบแปดโวลต์ ลังแบตตัวนี้นะครับผมใส่ ตัวนี้เข้าไปนะครับ เราเจาะรูไว้นะครับผมสำหรับเอาสายไฟ มาที่ขั้วตัวนี้นะครับผมซึ่งได้ถอดออกแล้วนะครับ ใส่ขั้วตัวนี้นะครับผม มันจะเป็น ดำจะเป็นลบแดงจะเป็นบวกนะครับผมต่อสายเข้า แล้วเราก็ประกอบเลยนะครับ จะอยู่ลักษณะนี้ครับผม ครับผม อยู่ลักษณะนี้ ครับ ก็ บัดจีนะครับผม บัดจีขั้วแล้วก็เอาออก จากฝาเลยนะครับ ลงมือทำเลยครับผม ก็บัดจีเข้าไปเลยนะครับ ด้านลบจะอยู่ด้านนี้นะครับผม บัดจีสายลบเข้าไปก่อนนะครับ ส่วนแจ็คชาร์จนี่เราจะไม่ได้ใช้นะผมก็ออกเลยนะครับ เราจะชาร์จอยู่ที่แบตตัวนี้นะผมแบตลูกนี้นะครับผมจะชาร์จอยู่ที่แบตลูกนี้ ก็ ประกอบเลยนะครับบัดจีให้เรียบร้อย มิเตอร์เช็คเลยนะครับผม สายดำจะเป็นลบนะผมสำหรับเครื่องวัด เช็คเข้าไปเลย ครับผมบวกจะอยู่ด้านนี้นะครับผม สายบวกก็ต้องเข้านะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับผม โอเคนะครับ เซฟผมสายสักหน่อย ทดสอบตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ใช้ได้นะครับผมลองตัวนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแหวงหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ